นมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาจจะเลยพอเลยเนาะโจ FC ที่ดูโจอยู่ฟังโจฟังหลวงพ่ออย่าฟังหลวงปู่อยู่นะ
จ้ะ
แล้วก็ผีกระบอกที่ตั้งตารอก็มาแล้วนะมาผีกระบอก
อ๋อ เดี๋ยวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่คลิปนี้เนาะ
รัฐบาลไทยผีกระบอกนะและเลขปูสองหมายเลข
จ้ะ
ผีกระบอกหนึ่งหมายเลขเลขท้ายสองตัว ล่างผีกระบอกหนึ่งเลขนะแค่นั้น
อ๋ออ่ะก่อนไปดูใหม่เนาะค่ะดูของเก่าก่อน คือบางคนก็จะลืมเพราะว่าเวลามัน15 วันเนาะค่ะถึงจะเวียนมาอีกหนึ่งรอบเนาะค่ะปู่เนาะ ก็
ใช่
งวดที่แล้วรัฐบาลไทยปู่พิษณุโลกเนาะ11 ธันวา 2568ก็คือวิ่งรูด2กับ5โอ้ย2มา22ล่างแล้วก็2ก็มาบนอีก5ก็มาบนอีก เลขวิ่งรูดกอดกันเข้าอีก โอ
กอดกัน้
ยจับที่62มา52นะคะปู่
ได้
ก็ เลขวิ่งรูดปู่นี่สุดยอดมากเลขวิ่งเลขรูดนี่ใครไปวิ่งไปรูดได้เลยนะรัฐบาลไทยเนี่ย
เพราะว่านอนไม่มามา จ้า
ผ่านตลอดนะคะ ทีนี้ก็ จะตาม รัฐบาลไทยต่อ ปู่ฝันดีไหมคะปู่
ผมไม่ฝันเนาะไม่ฝันไม่ฝันปล่อยเลข คำนวณนี่แหละนะเลขคำนวณ
จ้ะ
สองหมายเลข แล้วก็เลขผีกระบอกหมายเลขหนึ่งนะ
จ้ะทีนี้
มันพูดมันเป็นเลขฝันของพริกของร่างทรงแล้วก็เป็นเลขที่ไปเอามาจากกองสลาก สองหมายเลขเนี่ยมันตรงกันนะ
อ๋อ อ่ะ แล้วส่งสาวไทยเข้าประกวดแล้วทีนี้ <laughs> ปกติส่งแต่สาวลาวนะคะปู่
พรุ่งนี้ค่อย FC ที่ คอย หวยพระอาจารย์ ก็เราพรุ่งนี้หรือใครที่ไปตามใครแม่นๆก็ตามกันไปก่อนพระอาจารย์จะปล่อยพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
โจว่างโจว่างตอนไหนก็แล้วแต่พระอาจารย์จะปล่อยพรุ่งนี้นะ
16 ธันวา วันนี้ก็16 ธันวานะคะ68เนาะ ดูหัวข้อด้วยนะคะรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยเด้อ
16 กันนี้คือ
เพราะของปู่จะมีลาวมีไทยด้วย
รัฐบาล
อ่ะให้ FC อ่านด้วยเนาะ มันอันนี้เป็นของไทย สาวลาวก็ประกวดสาวไทยก็ประกวด ประกวดได้ที่หนึ่ง <laughs> ขอที่หนึ่งเลยเด้อวันนี้ <laughs> สาวไทย สาวลาวได้ที่หนึ่งมาแล้วนะ วันที่12ที่ผ่านมา เข้า64เข้า64ด้วยนะคะ เข้า64วิ่งรูด4เนาะเข้าเป็นตัวกลับสาวลาว
จ้ะ
สาวลาวสาวลาว
เราเริ่มมาแล้วนะใกล้ปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่จะมาพุ่งกระจูด <laughs> ปีใหม่ไปแล้วก็มาแล้วนะ
<laughs> ค่ะขอไปปีใหม่ค่ารถ ให้ FC กลับบ้านกลับช่องหน่อยนะครับปู่
ว่าไป
กลับ ไปหาพ่อหาแม่เนาะเดินทางค่าน้ำมัน วิ่งรูดตัวไหนครับปู่ไทย
จ้ะ ใช้ก็ให้ไป3หมายเลขเนาะเลขวิ่งเลขรูดให้ไปที่9 4 3
มี9มี4เนาะค่ะแล้วก็มี3เน้นตัวไหนครับปู่
จ้ะ ไอเน้นก็น่าจะเน้น4กับ3เนี่ยนะเน้น4กับ3
เน้น4กับ3เนาะ
จ้ะ
เน้นมาที่4กับ3อ่ะ วิ่งรูด ดูตัวเน้นเอาเนาะค่ะตัวเน้นงวดที่แล้วก็2กับ5ก็มา2กับ5เข้าตัวเน้นนะ ทีนี้3ตัวมีกี่คู่ครับปู่ มีกี่ชุด
สามตัว สามตัวมี2ชุด แถมชุดหนึ่งนะแล้วก็หวยปีกระบอกชุดหนึ่งนะ
อ่ะ มาค่ะปู่
3ตัวจับชุดแรกให้ไปที่3 6 3
363ค่ะ
ชุดที่2ให้6 6 3
663ค่ะ
ชุดที่3ให้ตอง3เลยนะตอง3
ชุดที่3ให้ตอง3นะโอ้3เลยเหรอ
ผีกระบอก ผีกระบอกก็มามันฝัน มันได้461
อันนี้เลขของอะไรครับผีกระบอกเหรอ
ของผีกระบอกของร่างทรงผีกระบอก
ของทรงผีกระบอกเนาะเขียนผีกระบอกแล้วนะปู่เนาะ ผีกระบอก
ผีกระบอกก็แหละนะเทพเป็นเทพผีกระบอกเทพเขียนว่าเทพผีกระบอก
จ้ะ อ่ะผีกระบอกเทพ เขาได้ตัวไหนครับปู่
ได้มาที่4 6 1
461เนาะจ้ะ
แล้วก็ไอ้นกหงส์พาย ไปกองสลากก็ได้146มาอีก
หงพาย หงพลาย ได้อะไรนะครับปู่หงพาย
146
146นะหงพายอ่ะ
แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่าง
อ่า
สี่
สองตัวบน
สี่เก้า
ยังไม่จับเลยค่ะปู่สองตัวบน
สองตัวบนก็ใครจะเล่นก็เล่นนะมี36กับ33แค่นั้นจับ36 33
36หรือ63ครับปู่
36นะก็63 36ก็ได้นะ
อ่ะ
แล้วก็ 33 แล้วก็ 33
36 63แล้วก็อีก แล้วก็33
จ้ะ แล้วก็เลขล่างของไอ้ผีกระบอกเนี่ยนะนกหงส์เนี่ยให้มันให้49มาตัวเดียว
เป็น หงพาย เลขล่างผีกระบอกให้49เนาะ
ให้สี่ ให้49มาตัวเดียวนะหรือใครจะไปตัดเล่น46อะไรก็แล้วแต่หรือใครจะเอาของหลวงปู่ลงมา4 46ลงล่างหรือไม่ลงก็แล้วแต่เพราะปกติไม่ค่อยลงของหลวงปู่นะแต่นี่มันให้ล่างมาโดยเฉพาะอะไรไงมันบอกว่า
อืม
โยนปิงปองแล้วมันตกลงล่างนะปิงปอง3ลูกโยนลงไป3ลูกเปิดฝา2ลูกนะ มันมีที่ลูกที่เปิดมันมี4กับ9ลูกที่ไม่ได้เปิดมันก็เป็น0ได้นะ
ก็คือผีกระบอกให้461และล่างก็คือ49นะคะปู่
ใช่
ส่วนหงพายก็มีแต่3ตัวอย่างเดียวเนาะ
มีแต่3ตัวอย่างเดียวนี่แหละเลขไอ้เลขของพายนี่แหละ49เนี่ยมันเอาลูกไปคาบลูกปิงปองมานะ
อ้าวไม่ใช่ของผีกระบอกใช่ไหม
ผีกระบอกมันให้ผีกระบอกมันเขียนให้ใช้มือตัวเดียวนะ
คือ461แต่ว่าหงพายคือ146 และ49ถูกปะ
นะ 461 ใช่ใช่ถูกต้อง
อ๋อเป็นของหงพายอ้าว เขียนให้ถูกเนาะจะได้รู้ว่าของใครเป็นของใครเดี๋ยวลบออกกันอันที่อันเขียนผิด
อ่า
เขียนให้ถูกให้ตรงประเด็นเนาะ จะได้รู้ว่าตามของใครตามของใคร
จ้ะ
เดี๋ยวเลยค่ะ
ไม่ต้องตามใครแล้วมันก็มาหาปูเลยคราวนี้มันจะปล่อยกับปูนี่แหละนะไม่ไปปล่อยใครแล้ว
ก็ปล่อยกับปูนี่แหละแต่ว่าก็คือจะได้รู้ว่าเป็นเลขของหงพายหรือว่าเป็นของผีกระบอกนะคะปู่ความหมายนะ
จ้ะแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งปีหน้าถึงจะปล่อยมีแม่นางนั่นอีกตัวแม่นางเหมยอีกตัวหนึ่ง ปีหน้าจะปล่อยแม่นางเหมยนะ
แม่นางเหมยนี่เป็นผีหรือเป็นคนครับปู่
เป็นเทพ เป็นเทพเป็นเทพ
อ๋อ
เป็นเจ้าแม่นะเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่นางเหมย
อืม
ปีหน้าถึงจะปล่อยแม่เหมยนะปีนี้ปล่อยปีก็บอกว่าไอ้ นกหงส์ไปก่อน
จ้ะ
ก็แค่นี้ก็อีกงวดเดียวแค่นั้นงวดเดียวก็สิ้นปีแล้วนะแล้วก็รอไปปล่อยปีหน้าแล้วก็ ว่ากันใหม่
ก็คือเลขอ่ะชุดนี้เนาะค่ะปู่ก็จะมี วิ่งรูด9 4 3เน้นที่4กับ3นะคะปู่ แล้วก็ 3ตัวมี3
อ่า
6 3 6 6 3 3 3 3จำให้2ตัวก็คือ36และ33นะคะปู่ แล้วก็ ผีกระบก เทพให้461นะคะปู่ ส่วนหงพายให้146และ49นะคะปู่
49เนี่ยเป็นล่างเลยนะล่างนะ
จ้ะ49เป็นล่าง ล่างกันบนด้วยเนาะ ล่างกันบนด้วยเผื่อว่ามาบนเนาะ
แล้วก็แต่กันเลยเหมือนกัน
โอ้ บางทีเราคิดว่าล่างมันมาบนก็โอ้ยจะร้องอีกนะคะปู่เนาะจะได้อีกนะ
ใช่ แล้วแต่นะเงินเขาจะซื้ออะไรก็แล้วแต่
จ้ะ ชนกันที่ 146 16
เราก็ ให้แค่นี้นะเยอะนะ
ปู่3ตัวเน้นตัวไหน363 663 333
เน้น636นี่เลยแล้วก็ของผีนี่เน้น2ตัวนี่แหละนะว่ามันเน้น 14 146
เน้นที่ 36นะคะปู่
636ก็14 146นี่แหละเน้น2ตัวนี่นะน่ามาสุดๆแล้วนะ
จะเน้น2คุดชุดก็คือ363และ663นะคะปู่เนาะ
ใช่มันกันไว้เฉยนะ
จ้ะ ส่วนตอง3นี่ใครชอบก็เอาไปเลย
มันกันไว้เฉยนะ
จ้ะ
กันไว้663ก็ตอง3เฉยๆนะ
สายวิ่งสายลูดนะคะของปู่เนี่ยไม่หลุดเนาะ เข้าดีมากสายวิ่งสายลูดเอาไปดูได้เนาะค่ะว่าปู่เน้นตัวไหน ลองดู งวดที่แล้วคือ25ก็เน้น25งวดนี้เน้นที่4กับ3นะคะปู่
จ้ะ
จ้ะ เป็นแนวทางเพื่อนบ้านเอ้ยเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
ได้
ขนมไทยบัดนี้ นี่ค่ะ เก่าใหม่ดูใส่กันได้ปู่มีอะไรคุยกับ FC อีกไหมคะปู่
ก็จะฝาก ช่องโจเนี่ยนะปู่จะบอกบุญไปนะบอกบุญหลวงปู่จะซื้อพัดลมติด ศาลาที่วัดนี่แหละที่วัดหลวงปู่อยู่เนี่ยนะข้างล่างตอนนี้ทาสีอยู่นะ
ค่ะ
ทาสีซื้อพัดลมสัก20ตัวนะ ทลายขนาดใหญ่ที่ส่งให้โจดูนั่นแหละนะลงให้ FC ดูด้วยก็ได้นะ พัดลมแล้วก็ไฟ70ดวงนะแล้วก็สายไฟอุปกรณ์ทั้งหมดนะ เขาจะบอกบุญ FC มาคนที่ไม่ได้ถูกไปหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ใครอยากจะทำ5 บาท 10 บาทผ่านช่องโจมาได้หาหลวงปู่โดยตรงก็ได้
จ้ะ
โจขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยก็ได้นะ จะได้ช่วยกันซื้อพัดลมสัก20ตัวนะตอนนี้กำลังทาสีอยู่ทาสีรอบที่2ฝนมันตกทาไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็หมดไปประมาณ 50,000 แล้วตอนนี้ 50,000 นะยังไม่เสร็จนะ ทั้งหมดเสร็จเลยนะมันหมดไป12 ล้านกว่าแล้วนะ ยังไม่เสร็จนะชั้นล่าง
เบอร์โทรปู่เบอร์อะไรเนาะนะ
เบอร์หลวงปู่ก็เบอร์049
ปู่บอกเลยค่ะ049อะไรคะปู่
313
049313อะไรอีกครับปู่
7301
ค่ะ FC จดเอานะคะให้ FC จดก่อนเพราะว่าไม่มีพื้นที่เขียนค่ะปู่
049
ค่ะ
313
ค่ะ
7301
ค่ะ
7301หรือ7310อะไรนะ <laughs> สองตัว
ค่ะ ก็
จำผิดถูก
ค่ะจำเอานะคะ FC จดเอานะที่ปู่บอกนะ049เนาะค่ะ313 7301นะคะจดเอาเนาะ จดเอาใครจะโทรหาปู่เนาะค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกสายนะคะปู่เนาะ
ยินดีต้อนรับแล้วพรุ่งนี้ก็จะปล่อยหวยลาวนะใครที่รอปู่อยู่หรือใครดูเซียนแม่นๆก็ดู ติดตามโจไปนะติดตามให้กำลังใจกันไป ถือไม่ถือก็ไม่เป็นไรนะหรือจะไปซื้อรัฐบาลไทยที่ยังทันอยู่ก็จะไปจับผีกระบอกเนี่ย หรือจะได้363มาอะไรก็3349เนี่ยนะเลขท้าย2ตัวก็อะไรก็ว่ากันไป อุดหนุนรัฐบาลไทยเพื่อจะมานะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองกัน อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกหนาวร้อนวูบวาบหมดนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ปลืนนะมันจะออกนะปลืน ก็มีคลิปเดียวนี่แหละไม่ลงแล้วให้ฝันให้อะไรก็ไม่ลงแล้วนะ ก็ไม่หมดแค่นี้ไม่ลงไม่ทิ้งท้ายพรุ่งนี้ก็จะ ปล่อยหวยเราคลิปเดียวเหมือนกัน อาจจะสัก3หมายเลขก็ไม่เกินนี้นะ3หมายเลขหรือ2หมายเลขนะรอนกหงไป บินไปเวียงจันทร์ก่อนนะไปนนทบุรีเวียงจันทร์ก่อนพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะให้มาวายมันกินสักโลนึงก่อนมันจะได้มีแรงบิน
<laughs> นกอะไรนะปู่
นกหงพาย
นกหงพาย
หงพายนครศรีธรรมราชไง
อ๋อ
ที่เขาล่ามโซ่ไว้เนี่ยที่เขาล่ามโซ่ไว้นี่ลูกหลานมันนะ มันมาอยู่กับเขาปกปักรักษาเขาบอกใครก็เอาไปไม่ได้นะมันมีฤทธิ์นะ
อืม
มันมีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์มีเดชแต่มันให้มาแล้วเนี่ยมันเข้าหวยลาวไปแล้วไงเนี่ยมันให้146มาได้ไง
อืม
มันให้มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วไง
อ๋อ
แต่ปู ไม่ได้ปล่อยลงไปมันบอกเป็นหวยไทยไง ปู่ก็เลยไม่เอาลงเลยหวยไทยปู่ก็ได้64มาแล้วหวยลาวปู่ก็ได้64มาแล้วไง
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยไม่ลงเลยนะก็เลยวันนี้ก็เลยเนี่ยนะเอาอย่างที่บอกเนี่ยนะโจนะหลวงปู่ จะซื้อสายไฟนะสายไฟก็หลอดไฟสัก70นะ70ดวงแล้วก็สวิตช์ปลั๊กแล้วก็ท่อทั้งหมดแหละนะท่อกันไฟช็อตเนี่ยนะ
จ้ะ
ท่อแล้วก็พัดลม20ตัว ก็ ว่าจะถวายช่วงปีใหม่นี้แหละนะ
จ้ะอ่ะ
ถ้ามันได้ยังไงก็เดี๋ยวก็ค่อยว่า
ก็ ขอให้เลขเข้าเนาะปู่เนาะ
ดูที
ให้ FC มีโชคมีลาภจ้ะ
ให้เลขเข้าเลิก ใช่ให้ FC มีโชคมีลาภหรือใครที่ไม่ได้ซื้ออยากจะทำบุญนะแสงสว่างกับพระอาจารย์ก็ทำได้ หรืออยากจะทำมาเป็นตัวอะไรก็พัดลมก็ตัวละ 1,500 นะ สายไฟก็ คนเล็กนะคนสายเล็กก็ ร้อยม้วนละ 1,200นะ หรือจะไม่มีก็5 บาท 10 บาทผ่านช่องโจมาหาปู่ก็ได้นะคนละ5 บาท 10 บาทเดี๋ยวมันก็ได้เยอะเองนะ หมดปวกตัวเล็กตัวน้อยมันคาบมานิดเดียวยังได้นะทำแท้งใช่ไหมแป๊บเดียวยังได้นะทั้ง 90,000ก็เสร็จไปแล้วนะตอนนี้ก็จะช่วยทางวัดที่เรามาอยู่ ก็เป็นแสงสว่างกับ พัดลมนะครึ่งของห้องเนี่ยนะที่ถ่ายไปให้ดูเลยนะโจนะนั่นครึ่งเดียวนะ อย่างกระเบื้องเสร็จแล้วกระเบื้องเขามีคนมาถวายเลยถวาย ข้างในเสร็จเลยข้างนอกยังไม่มีนะ ข้างนอกเขาบอกกันเองนะเราจะบอกแต่เฉพาะข้างในเอาแสงสว่างกับพัดลม เอาแค่นั้นจะได้เท่าไรก็แล้วแต่นะก็ขอให้วันนี้ให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันเนาะติดตามโจไปกดไลค์กดแชร์ ช่องโจก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยนะทุกครอบครัวขอให้มีเงินใช้กันนะ ทุกคนทุกคนเลยอายุอนุทุกขังพลังเลยสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
เล่นพอเลยจ้ะ
ค่ะก็เป็นแนวทางแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทย แล้วก็ปู่ก็มีโครงการที่จะทำนะคะ ทำ ติดพัดลมนะคะที่ปู่ถ่ายส่งมาให้เนาะนี่ค่ะ ติดพัดลมที่วัดที่ปู่อยู่เนาะค่ะสถานที่ นี่ค่ะ ข้างล่างเนาะเพิ่งปูกระเบื้องเสร็จนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ปู่ส่งมาให้แอดดูเนาะ ค่ะใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดรอถ้าแนวทางรัฐบาลไทยเข้างวดนี้ ก็ใครอยากร่วมบุญกับปู่ก็ร่วมได้เนาะค่ะเดี๋ยวจะ เบอร์โทรก็บอกไปแล้วเนาะ ตามนั้นเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องตลอดนะผู้ใดกดให้ขอให้ถูกรางวัลที่1ถูก ทุกๆรางวัลที่มี1 ถึง 5 3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวท้ายขอให้รวยให้เฮงให้ปัง ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ